แต่วันนี้อิงไม่ได้มาเพลงเดียวนะคะ ในโปรเจกต์ Love Status เนี่ยมีถึง 10 เพลงด้วยกัน และเพลงที่จะร้องต่อไปเนี่ยอยู่ในโปรเจกต์ Love Status ด้วย อยากฟังกันหรือเปล่า อยากรู้หรือยังว่าเป็นเพลงอะไร รู้แล้วด้วย ไม่เซอร์ไพรส์เลย <laughs> นั่นก็คือเพลงไม่รักดีหรือยังไงของน้องชาช่าค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะ ก็ได้นะ ดีกันไปดีกันไปเราไม่เหมาะกันเลยคำเฉยๆคำเฉยๆของคนหมดใจ ทั่วไป จะไม่เคยนึกว่าต้องฟังมันจากเธอ ดีกันไปดีกันไปทำให้รู้สึกช้าเพิ่งได้รู้ตอนเธอลาคบมาตั้งนานไม่เห็น เธอพูดอย่างนี้ ก็ในวันนั้นนะฉันดี ยังไงก็ให้ทิ้ง ก่อนทิ้งที่อยากถามช่วยจริงใจตอบสักอย่างได้ไหม บอกหน่อยเธอไม่รักดีหรือยังไง คนไม่ดีหรือไงถึงจะเหมาะตกลง ฉันผิด ผิดสินะที่มันดีไม่ดีพอแก้ไขให้เธอได้จะดีกันไปต้องทำไงไม่รู้สิ ถ้าเลิกกันเพราะฉันดีงั้นเธอแล้วกันนี้เธอจะรักใช่ไหม No, no, no. Yeah, yeah, yeah. เธอจะไปเธอจะไปไม่ต้องอ้างเหตุผลคุยตรงๆคุยตรงๆว่าไม่รักกันแล้วเบื่อ ยังพอเข้าใจ เข้าใจว่าโทษว่าฉันดีไปอย่างนี้ ยังไงก็ให้ทิ้ง ก่อนทิ้งที่อยากทำช่วยจริงใจตอบสักอย่างได้ไหม บอกหน่อยเธอไม่รักดีหรือยังไง คนไม่ดีหรือไงถึงจะบอกตกลง ฉันผิด ผิดสินะที่มันดีไม่ดีพอแก้ไขให้เธอได้แต่ดีกันไปต้องทำไงไม่รู้สิ ถ้าเลิกกันเพราะฉันดีงั้นเธอแล้วกันนี้เธอจะรักใช่ไหม Yeah, yeah. Yeah. Oh.
บอกหน่อยเธอ ไม่รักดีหรือยังไง คนไม่ดีหรือไงถึงจะบอกตกลง ฉันผิดเอาผิดสินะที่มันดี ไม่ดีพอแก้ไขให้เธอได้แต่ดีกันไปต้องทำไงไม่รู้สิ ถ้าเลิกกันเพราะฉันดีงั้นเธอแล้วคนนี้เธอจะรักใช่ไหม โอ้ เธอจะรักใช่ไหม เธอจะรักใช่ไหม
โอ้โห
โห
ขอเสียงหน่อยกับพี่อุ๋งอิงของเราด้วย เอาขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลยครับแม่โอ้โห
นี่โอ้โหสองเพลงรวดสองเพลงรวด
ค่ะ
ถูกต้องครับนะฮะโอ้โหนี้ถือว่าเป็นอะไรพิเศษพิเศษที่เอามาฝากแฟนๆชาวแบงรูด้วย
ใช่แล้ว
แน่นอน
แฟนๆของ Love Status ด้วยนะครับนะฮะแต่แอบได้ยินข่าวมาว่าจริง ๆ แล้วถึงขั้นว่าแลกเพลงกันได้ไหมอาชาชา
ใช่ ทำไมล่ะ
ก็รู้สึกว่ามันใช่ด้วยนะเพลงนี้
ใช่เมื่อกี้เห็น
ชอบด้วยใช่ไหม
จริงๆจริงๆน้องชาชาก็อยากแลกเพลงลงอีกเหมือนกันนะ
ร้อง อ๋อ
จริงเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
อ่า
ก่อนอันนี้ผมต้อง ไปถามก่อนนะต้องไปถามชาชาด้วยว่า
ใช่ เดี๋ยวฟังความข้ามเดียวไม่ได้
ตรงกันเลยหรือเปล่า นะแต่ว่าก็คือชอบเพลงของชาชาเหมือนกันนะครับนะโอ้โหเมื่อกี้ดูเหมือนแบบรู้มุมกล้อง
ใช่ค่ะ
อ่า
นะโอเคว่าเธอไม่รักดียังไง
ดูสนุกมากเลยกับเพลงชาชาเนี่ย
โอเคมา อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษและกันที่เอามามอบให้นะฮะกับการ meet and greet ของเราครั้งนี้นะครับนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
นะฮะ
แล้วตอนนี้ศิลปินของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วนะคะจากนั้นเราอยากจะขอเชิญศิลปินพี่ปั๊บแล้วก็พี่เกมขึ้นมาเลยค่ะ
เชิญเลยนะครับมาเลยมา
ขึ้นมานี่เลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับยืนประกบกันเลยดีกว่ามาแล้วนะครับเอ๊ะ
นี่
หายไปหนึ่งสาว
นั่นเมื่อกี้พลอยเขาแอบกระซิบมาค่ะว่าขอโทษจริงๆมีงานต่อ
ครับผม โอ้นะครับ
ขออนุญาตไปทำงานแป๊บนึง
โอ้นี่เสียงแบบขอโทษนะฮะมีงาน
งานเยอะงานเยอะ
แซวน้องนะ
ต่อนะ แต่ว่าก็แบบว่าโอ้โหไปร้องเพลงต่อไปสร้างสีสันให้กับทุกๆคนต่อนะครับนะวันนี้มาอยู่ใกล้ชิดกันนะครับเดี๋ยวย้อนถามต่ออีกสักเล็กน้อยแล้วกันฮะเรื่องราวของ
ใช่แล้ว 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 มินิซีรีส์
มินิซีรีส์ที่เกิดขึ้นใน Love Status อันนี้เนี่ย
ใช่แล้วระหว่างอุ๋งอิงกับป๊อปเป็นมายังไง
ครับ ใช่ไหมเป็นเพลงใช่ไหมฮะเพลง
ไม่ใช่ระหว่างอุ๋งอิงกับพี่ป๊อป
ที่ต่อ ไม่คือเป็นเพลงแม่โอ้โหแม่ต้องมีการแบบว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
<laughs> เพลง ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวสื่อจะเข้าใจผิดโอเคป่ะยังไงฮะยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมกับมินิ
เดี๋ยวเข้าใจผิด เล่าให้ฟัง
ครับ
ซีรีส์นี้
ก็เป็นเรื่องราวครับเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันของความที่แบบว่าผู้หญิงพระเอกกับนางเอกก็คือพี่แชมป์นั่น
ครับ ครับผม ครับผมนี่ไงเนี่ย
พี่แชมป์ OIC กับน้องโมนะครับ
ครับผม
เขาเป็นเพื่อนกันมานะครับ
ครับผม
แล้วก็น้องโมเนี่ยนางเอกเนี่ยเขาหลงรักครับ
ครับ โอ
อ่า
เพราะว่า
้
แล้วพี่แชมป์เนี่ยเขาทำให้หวั่นไหวหลาย่เรื่องเลยด้วย
ใช เขาชอบ
ตัดรอด
ถ่ายคลิปแล้วส่งไปตลอด
แล้วแต่ละ
เฮ้ย
ถ่ายคลิป อ๋อเป็นภาพแบบกิจวัตรอะไรอย่างงี้อ๋อโอเค
ในนี้ใช่แล้ว
เราเล่นเราเล่นนะครับผมเขา
ครับ
แต่ว่า
ก็ชอบเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วเขาไปสารภาพรักกับพระเอก
อ่า
ไปสารภาพรักกับพระเอกเสร็จแล้วพระเอกก็บอกว่า
เราคิดกับเธอแค่เพื่อนอ่ะ
อ่าตึงตึงตึง
โอ้โห โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตึงตึงตึงเลย
ครับจบเลยจบเลย
ใช่
ก็เลยกลายมาเป็นเพลงของอิงค่ะ
ใช่
ครับ
ครับผม
ก็คือประมาณว่าของพี่ป๊อปไม่ผ่านแล้วอะไรเงี้ยแบบบอกแค่มาชัดที่คือไม่ใช่เพื่อนแล้ว
อืม
ใช่
แต่ปรากฏว่าพอบอกเลิกกันไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะน้องโมก็จะทำใจได้แล้ว
ครับ
อ่
ครับ
แล้วสักพักคุณแชมป์โทรมา
า
เออ
ยังไงเสียดายของ
อ้าว
บอกขอกลับมาคบกันได้ไหม
ใช่
อ่า
เอ เอ้าอะไรเนี่ยแชมป์เป็นคนอย่างนี้แย่มาก
นั่นน่ะสิ โอ้พี่จอน
อิน
อินมาก
อ๋อ
แต่ว่าตัวน้องเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะรับ
นี่ก็
ใช่
สายใช่ไหม
โอ้โหสุด
ใช่
ก็เลยเป็นเพลงของอิงไป
ยอดมาก
อ่
นะก็
ตัว
า
เป็น
แทนไป
สองเรื่องราวที่เอา
มารวมกัน
เนื้อหาของเพลงเนี่ยนะทำเป็น
ครับ
MV ด้วย
แต่ว่าเราจะมีมินิซีรีส์ต่อหรือเปล่าคะแบบว่าเขาอาจจะมาคิดได้แล้วก็รักกันแล้วก็มาเป็นจากร้อยถึงนิรันดร์
ครับผม ครับ จากร้อยถึงนิรันดร์ฉันรัก
เออ
ฉันรักเธอ
เธอ
หาจุดเชื่อมต่อกันได้ไหม
มีไหมครับ
จริงๆมันเหมือนจะไม่ได้นะครับจริงๆแล้วอะแต่ไงก็ต้องแล้วแต่
ครับผม ครับ เบื้องบน
ผู้ใหญ่แหละครับแล้วแต่ผู้ใหญ่
เมื่อกี้มองขึ้นข้างบนเหมือนแบบว่าแล้วแต่เบื้องบน
แล้วแต่นะคะ
ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษแล้วกันนะ
ครับ
ใช่แล้ว
ที่อยู่ใน Love Status นั่นเองนะกับการนำเอาเรื่องราวของทั้งสองเพลงซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นกับหลายต่อหลายคนก็
ถูกต้อง
ถึงเอาเรื่องจริงเนี่ยมาทำเป็นเพลงได้
ใช่แล้วเราถึงโดนใจหลายๆคนด้วยดังนั้นนะคะอยากให้อ่ะฝากผลงานกันทีละคนเลยก็ได้อ่ะเริ่มจากน้องเกมก่อน
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับผม ครับผม
ได้ครับก็ฝากซิงเกิลของเกมด้วยนะจากร้อยถึงนิรันดร์ฉันรักเธอนะครับแล้วก็รหัสดาวน์โหลดนะ1ดอกจัน1235200นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม นะผลงานแรกของเขาเลยนะครับนะฮะ
นี่ ใช่แล้วน่าภูมิใจมาก
ครับผมพี่ป๊อปครับเชิญครับ
ครับก็ฝากซิงเกิลบอกฉันให้มันชัดทีด้วยนะครับในนามของป๊อปกิติพงศ์นะครับในอัลบั้ม Love Status ก็ดาวน์โหลดกันอย่างถูกกฎหมายแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยวางแผงเรียบร้อยแล้วสำหรับคาราโอเกะ
โอ
VCD คาราโอเกะ
้
อืม
ไปซ้อมร้องกันได้
นะครับ ถูกต้อง
นะครับนอกจากจะเอาไปตั้งเป็น
ครับผม
status แล้วเนี่ยไปร้องให้เขาฟังเลยดีกว่านะครับนะอ่ะอิงครับมาวันนี้ฝากหน่อย
ค่ะ โอเคงั้นขอฝากเพลงของอิงค่ะเพลงเรียกเพื่อนไม่เต็มปากนะคะแล้วก็ขอฝากอัลบั้ม
ครับ
Love Status ด้วยค่ะ10เพลงรักบอกสถานะความรักของคุณค่ะ
นี
ครับผมนะฮะก็ย้ำอีกครั้งแล้วกันดอกจัน123 5200ครับ
่ 5200นี่ขึ้นหน้าจอนี่เลย
ขึ้นอยู่แล้วตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมอัปเดตผลงานของพวกเขาด้วยนะครับแล้วก็ติดตามด้วยแล้วกันอย่างที่ทั้ง3คนได้บอกไปนะครับรวมถึงพลอยด้วยแล้วกันนะครับนะก็คือเรื่องราวของการติดตามผลงานเนี่ยขอให้อุดหนุนของแท้ถูกลิขสิทธิ์นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะ ของ ใช่แล้ว
แล้วก็โหลดกันเยอะๆด้วย
นะคะนะคะ
นะ request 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 นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงคราวหน้าหวังว่าจะมาแบบครบทีมแล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าหลายต่อหลายคนก็ติดภารกิจกันอยู่
นะคะ
ครับ
นะครับนะฮะยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลย
อ่า ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอขอบคุณนะครับนะฮะขอเสียงดังๆหน่อยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
และที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณนะฮะสาวกหน้าตาดีทุกคนด้วย
อ่ะ
ดีมาก
นี่เสียงดีทุกคนเลยนะ
ถูกต้องครับตรงด้านนี้นี่พร้อมเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ
นะ พร้อมแล้วนี่เห็นไหมรัวด้วย
ใช่แล้วกันพี่ เยี่ยงนั้นนะครับ
นะคะแต่ว่าช่วงหน้านะคะรับสายส่งเพลงนะคะเดี๋ยวเราจะมาส่งเพลงใจเรายังตรงกันอยู่ไหมนะคะของพี่พี่กาลานะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ ถูกต้องครับนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราทิ้งท้ายเบรกนี้นะครับพร้อมกับ Meet and Greet ครั้งนี้นะฮะกับอีกหนึ่งศิลปินนะครับพี่ชายใจดีของเราจาก
ใช่แล้วเป็นด็อกเตอร์
Love Status นั่นเองนะฮะถูกต้องครับนะฮะคุณนาวินต้านั่นเองนะครับนะกับหนึ่งเพลงนี้ครับรักแท้หรือคนแก้เหงานั่นเองครับนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมากับแบงค์รูมนะครับวันนี้ขอบคุณ
หรือแกใช่แล้วค่ะ
Love Status ครับขอบคุณครับ